เรามีเกมมา challenge กัน โอ้โห ไม่ง่ายที่จะเคลียร์ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เราอยู่กับรายการเกาะบอสเที่ยวนะครับว่า
เกาะบอสเที่ยวครับผมวันนี้คือมีกิจกรรมอะไร
วันนี้เรามาที่สนามบอลกัน วันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเรามีเกมมา challenge กัน
อ่า
เราจะแบ่งเป็นสองทีมครับ ทีมแรกจะเป็นทีมฝั่ง production เรานั่นเอง สู้กับ
ฝั่งบอส
ทีมฝั่งโรงงานครับ ฝั่งออร์แกนิก
อ่า
เดี๋ยวจะรู้ผลกันว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ
ฝั่งออร์แกนิก
แต่วันนี้บอกเลยกิจกรรม
ครับ
ไม่ง่ายที่จะเคลียร์ครับ
ไม่ง่ายที่จะเคลียร์ครับผม
ไม่ง่ายที่จะเคลียร์
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
อ่ะอธิบายวิธีการหน่อยครับ
โอเค เกมของเรานะครับวันนี้เราก็จะมีนะครับตุ๊กตานะครับหน้าตาน่ารักประมาณห้าตัวเราจะแบ่งเป็นสองฝั่ง
ครับผม
ก็คือฝั่งบอสกับฝั่งน้อง
มีมีตัวไหนบ้างครับห้าตัวมีตัวแป้งตัวเผด็จการ
อ่าเดี๋ยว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  คือต้องเตะอัดตรงหน้านะถ้าเตะโดนตัวเราไม่นับหัวของแต่ละตัวบนหลังกล่อง
ครับ ครับ
เราจะมีคะแนนวางให้โดยห้าตัวจะถูกสลับคะแนนได้เสมออยู่ที่คนสลับก็คือฝั่งตรงข้ามเป็นคนวางคะแนน
อ่า โอ้
อ่าโดยจุดที่เราเตะจะเตะตรงนี้นะครับแล้วก็เตะไปอัดหน้าตรงนู้นคนแพ้นะครับเราจะมีบทลงโทษเดี๋ยวบทลงโทษเราค่อยมาบอกตอนหลังดีกว่าว่าคือบทลงโทษอะไรนะครับ
อ่า ไปลุ้นกันไปลุ้นกัน
ไปลุ้นกันแต่ก่อนอื่นนะฮะ
ผมก็ยังไม่รู้นะฮะ
แบ่งทีมก่อนฝั่งเรามีใครบ้างฝั่งเรา
ครับ นี่เลยฝั่งเราครบห้าคน
ห้าคน
ทีมแก๊ง production
อ่าแก๊ง production แล้วฝั่งโรงงานเราเปิดตัวฝั่งโรงงานหน่อยฮะว่าคู่ต่อสู้เราคือใคร
อ่า เรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทูชั่นขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ
ผมเป็นตัวแทนของ Organic Cosme
แล้วยังไงฮะ
คุณมาเจอทีมงานของผมดีกว่าคนแรกครับ
เชิญทีมคนมาหน่อย
อ่าห้าห้าคนครับห้าคนห้าคนมามามา
อ่าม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 า
อ่านี่ครับ น้องปื้มนะครับ น้องปื้ม น้องปื้มนะครับ
น้องปื้มอยู่ฝั่งไหนฮะอยู่ฝั่งไหน
ครับสวัสดี อยู่ฝั่งโรงงานครับผม
ครับผมทำอะไรอยู่โรงงานครับ
เอ่อ ตอนนี้เป็นช่างซ่อมบำรุงครับคุม
นี่แหละไอ้
ซ่อมบำรุง
เครื่องจักร
ไอ้ไฟดับบ่อยๆก็เพราะนี่แหละ
ครับ
อ๋อ
นะครับ อันนี้อันนี้คนที่สองนี่น้องดัตนะครับ ดัต
ครับ
ดัตอะไรดัตจริตไม่ใช่
<laughs> ดัชชี่ครับดัชชี่
ดัต ดัชชี่ดัชชี่ดัชชี่ boy and girl นะครับเก่าสัตว์
ใช่แล้วครับ
อยู่อันนี้อยู่
อันนี้
อันนี้อยู่อะไรอยู่อะไรอยู่อะไร
ช่างซ่อมบำรุงครับ
ซ่อมบำรุง
นี่เบสครับผม
เบสครับเบสไอเบสเบส
ครับ
คนละเบสคนละเบสคนละเบส
อ๋อ
ครับผม
อยู่อยู่ไหนฮะทำอะไรอยู่
อยู่แผนกช่างซ่อมบำรุงครับผม
บำรุงอุ้ยบำรุงหมดเลยเว้ย
มีแต่ช่างมีแต่ช่างมีแต่ช่าง
เอออันนี้นี่ฮะ
อันนี้ครับพี่เอ็มนะครับ
อันนี้ครับ
ไอทีครับไอที
ไอที
ไอที
ฝั่งไอทีครับ
ครับเรียกว่า
นั่นแหละ
ทำแม่งทุกอย่างอะครับ
ทำแม่งทุกอย่าง
แน่
ทำแม่ง
เฮ้ยมึงพูดมึงพูดไม่เกรงใจมึงมาบ่นมั้ยเนี่ย
นี่นี่มึงมาบ่นมั้ยเนี่ย
ได้เวลา
นู้นนู้นคนนู้นคนนู้นคนนู้น
อ่ะอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
อ่ะอันนี้ทีไอเอ้ยไม่ใช่
อยู่กราฟิกครับ
ไอที
อ่ะอันนี้อาร์มอยู่กราฟิก
กราฟิก อาร์มอยู่กราฟิก
กราฟิก
มึงทำอะไรสองคนนั้นอะ อันนี้อันนี้อันนี้ใครครับ
อย่าเพิ่งสูดแป้งดิ
เอ้ยพี่แป้งเก็บไว้ลงโทษ
เอ้ยฝั่งฝั่ง
ชื่อชื่อชื่อ
ชื่อชื่อเดฟครับ
อยู่ฝั่ง
ฝั่งฝั่งพี่เจล
production
production production
ทำอะไรทำอะไร
ทำ
ไม่ทำที่อะไรเลยอะ
ไม่ทำอะไรเลย ครับ
อะทำอะไรทำอะไรพูดเล่น
ทำทำ prop กับถ่ายครับ ถ่ายท
อ๋อ
เอาผมเพิ่มครับ
ครับ
production
production
ช่างภาพครับ
ช่างภาพ
ครับผม
ตอนนี้ช่างแม่ง
ใช่ครับ
ปล่อยปล่อยตัวนู้นทำไปก่อนปล่อยปล่อยสองตัวนู้นทำไปก่อนอ่ะนี่เรามีเกรซของเรายัง
ครับ
ใช่ครับ
ไม่แนะนำไม่แนะนำตัวเลยชื่ออะไรครับ
ครับผม คือผมชื่อมาครับตอนแรกเนี่ยที่มาเตะบอลเนี่ยเขาบอกว่ากองเชียร์ผู้หญิงเยอะมากผมเลยรีบขับรถมาเลยมาถึงปุ๊บมีแต่
ครับผม
แล้วยังไงฮะ
ผู้ชายผมจะกลับแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกันก่อน มาอยู่มาอยู่ทีมเราก่อนคุณคุณคือตัวจังหวัด
ใช่ครับตัวจังหวัด
บอกกิตติมศักดิ์คุณหน่อย
ก่อนเนี่ยนะครับเป็นนักกีฬานะครับจังหวัดนะครับ
ครับ
นักกีฬาจังหวัดครับ
แต่ไม่ใช่ฟุตบอลครับเป็น
ตีหม้อ
นี่ครับ ตะกร้อครับ
พูดมาทำไมพอพอไปไปไปเราไปแข่งกันดีกว่าไป คนแรกคนแรกใครเตะ เพิ่มเพิ่ม
คนแรกคนแรกชื่อปื้มครับ
ชื่อเพิ่มนะครับ
ปื้มเขาเป็นช่างที่โรงงานอ่า
เป็นช่างอ่า ตอนนี้คะแนนเราวางเรียบร้อยแล้วนะ
ที่ไฟโรงงานตกบ่อยๆก็เพราะตัวนี้แหละครับ
คนนี้เหรอ
ใช่ครับผม
อ่ามาถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
คนที่สองเราส่งเบสมาเป็นช่างเหมือนกันครับซ่อมบำรุงเครื่องจักรอันไหนไม่เสียซ่อมไม่เสียได้ครับ
พร้อมแล้วครับ กรรมการเชิญฮะ ไม่นับครับโดนข้างล่าง
ไม่นับครับผม อันนี้ช่างดัดครับผม
ครับผม อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็เล็งเลยนะครับหน้าอย่างเดียวเท่านั้น
โดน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  คนที่สี่ครับส่งมาจากห้องกราฟิกครับ
ห้องกราฟิกชื่อชื่ออะไรฮะ
ใช่ ชื่อน้องอาร์มครับ
อาร์ม อ่ะพร้อมไหม
โอเคพร้อมครับ
เล็งเลยครับ เรียบร้อยว่าไว้หนึ่ง คนสุดท้าย
คนสุดท้ายเราส่งมาจากแผนกไอที
แป๊บหนึ่งนะเหมือนเขามีอะไรจะพูดอะไรนะ
อ่ะยิงคนนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อยิงคนนี้ได้ได้คนนี้ตัวบอส <laughs> พร้อมไหม เอาเลยครับ เรียบร้อย เมื่อกี้เมื่อกี้คุณทำอะไรอะครับ บอสบอสเราเปิดเลยนะลูกแรก
ตัวไหนก็ได้ครับ
เราต้องระบุก่อนว่าเป็นคนไหนตัวไหนแน่
อยากเตะแล้วแบบล้มแบบโดมิโนอ่ะ
โอ้โห
นี่คุณนักเตะเซี่ยวหลิงยี่ปะเนี่ย
เออ
ผมขอดูดีกว่าผม
ต้องแบบต้องพากงี้ป่ะวันนี้กูเกิดแน่วันนี้กูเกิดแน่มาดูบอสเรา
ดูดีๆนะฮะแรงกระเพื่อม ที่อยู่ที่ข้อเท้าและพุง ไม่ใช่ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วก็ยิงได้เลย
โอ้
คือตรงนั้นไม่มีอะไรเลย
ไม่คือ
ครับ
รู้ไงตั้งใจไงว่ากะให้แบบคานแม่งล้มมาแล้วล่วงหมดเลยไง
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกอย่างนี้
อ่ะใครจะนับถือก็นับถือไปกูเลิกนับถือวันนี้แหละ
อันนี้คือ save ทีมนะครับเพื่อทีมเราจะได้มีแต้ม
ครับ ครับอะไรก็ได้ขอเน้นๆที่หน้า
ครับ
โคตร safe เลย
เซฟสุด
safe สุดๆ save แบบไม่มีอะไรเลย
สองคนผ่านไปยังไม่มีสักแต้ม
ๆครับผม ก็น่าจะประมาณสิบศูนย์
เออเราเปลี่ยนบทลงโทษเป็นรางวัลไหม <laughs> ความหวังครับความหวังความหวังคนต่อไปของเรา
ไม่หวังอะไรกับผมเลย ลำพังประคองขายังลำบากเลยตอนนี้เอามา
เอาเต็มข้อเอาเต็มข้อ โอ้โห ตัวนี้บอกเลยตัวจี๊ดของทีมเราวันนี้เขาวิ่งไม่หยุดเลยครับเขาได้ท่อมมาสองขวด ขอตัวซ้ายเนี่ยอยากได้ตัวซ้ายเนี่ย
โอ้โห ครับผม
เด็กใหม่ของ production เราเดฟจอมขอมันเมาปุ๊บมันขอก่อนพี่พี่ครับ ผม ผมผมเพิ่งเข้ามาใหม่นะผมขอพูดสองคำนะพี่ อันแรกครับ ผมอยากได้เลนส์เพิ่ม macro ครับ macro ร้อยครับอันที่สองผมอยากได้ไฟครับมันพูดอย่างเงี้ยประมาณห้าสิบประโยคตอนนี้มันเมา
โอ้ยเกือบโดน
เอ่อเราเปลี่ยนบทลงโทษทันไหม
ทุกคนฮะใครที่อยากเป็นครีเอทีฟสมัครมาได้ใต้โพสต์นี้นะครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> กูเกลียดครีเอทีฟคนนี้ฮะ
บทลงโทษของเราก็คือทีมที่แพ้นะครับจะโดนฝั่งที่ชนะกำแป้งแน่นๆเลยปาอัดหน้าปาอัดหน้าปาอัดหน้านะครับ
เกือบโดนนะเนี่ยเมื่อกี้
ยังไม่พอแค่นั้นเขาจะลินแก้วช็อตให้เราหนึ่งช็อตน้ำส้มสายชูฮะ
ไส้ขาดกันทีเดียว
รู้สึกยังไงครับจะได้ลงโทษบอส
ความสุขนิดหน่อยครับ
มึงกัดฟันทำไมเนี่ย
กูเพิ่งได้เงินเดือนให้นะ
คุณพระช่วย
ไม่ทันแล้วมึงสองมือแล้วมึงสองกำมือแล้ว
เอาครับ มันเป็นเกมครับอย่าคิดมาก
เออ
พรุ่งนี้อย่าคิดมากนะ
พร้อมไหม ไม่โดน เมื่อกี้นี้พลาดคือมันเป็นแผน
แกล้งครับแกล้ง
แกล้งเฉยๆ
เราจะได้สองเด้งไง
พรุ่งนี้ก็รับโบนัสสองเด้ง
สามสองหนึ่งไป
เต็มแรง เอ๊ะแต่มึงฝั่งเดียวกันนะ
เดี๋ยวมึงก็โดน
มึงมึงก็ฝั่งเดียวกันนะ
พอแล้วเอาซะเต็มแก้วเลย
ลิน มันลินเป็นเหล้าเลย อ่ะกินโชว์กล้องหน่อยครับ
กิน กินลอยมาเลย
อ่ะจัดไป อย่าหันหนีกล้องดิหันมา
ไส้จะขาด คนทำโทษคนที่สองนะครับมาจากทีมช่างครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บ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 คุณน่ะอยู่ทีมผมคุณเททำไม
ไม่ใช่อย่าปาแบบเอ็ม
อ๋อตัวอย่างตัวอย่าง
ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดู
แป๊บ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 ไม่ต้องไม่ต้องมีตัวอย่างเขาดูแล้ว
ไม่ใช่เขายังไม่เห็นตัวอย่างนะตัวอย่างนะ อย่างนี้ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้
พร้อมครับเบส
แป๊บนึง ตอนกูจะปาไม่เห็นมีใครช่วยให้กูปาอย่างนี้เลย
เบสพร้อมเบสพร้อม
โอ้โห ดังปั๊บ
ดูนะบอล
แป๊บนะชื่อชื่ออะไรนะ
พี่เบสครับ
ชื่อเบสชื่อเบส
จำมึงไว้เบส
เชิญเสิร์ฟน้ำส้มครับ
โอ้ยกลิ่นแรงชิบหายเลย รู้สึกไงตอนกิน
กินที่คุ้นเคย
อ๋อเอ้ยถ้ากลิ่นนั้นกลิ่นนั้นรับได้รับได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไม่เราดมดมปุ๊บแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมือกูเหม็นด้วย
ให้กูกินดีกว่าปัดเข้าจมูก ปลาเป็นยัง
อ๋อยังไม่เป็น
นี่วิธีปาคือองศามันต้องได้ประมาณสี่สิบห้าองศานิวตันนะครับแล้วก็ทำการเหวี่ยงมือเข้าไปแล้วแป้งมันจะไปแอสพารากัสที่หน้าเขาหนึ่งสอง เห็นไหม
อันนี้เขาเรียกปลาใส่ปาก
รู้จักพี่ยัง
ผมผมจะทำเบาๆนะพี่
รู้จักพี่ยัง
พี่เป็นสายคืนครับ
ยังครับ
ไม่ต้องรู้จักดีแล้วนะเดี๋ยวพี่เราคืนได้ตามตัวที่ไม่ถูก
เอ้ยนี่แค้นฝังหุ่นนี่
อื้อหือ
ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าขับรถมาเตะบอลยันนครปฐมนะครับนี่เอากูมาเล่นตลกคาเฟ่ยังไงวะ
มาเพื่อ ได้เตะยังได้เตะยัง
เตะบอลไปสองทีครับอันนี้คือ
จะไม่แก้
น้ำ
อสล
น้ำใสๆนี่เป็นอะไรที่คุ้นเคยนะปกติผมกินน้ำเปล่าเป็นประจำอยู่แล้ว
อ๋อปกติ
ใช้บ่อยอะน้ำใส
สุขภาพเพื่อสุขภาพ
คุณคุณใสอ่ะปกติ
โอ้โห
อ่ะลอง กระดกเป็นเหล้า เปรี้ยวไหมเปรี้ยวปากไหม
โอ้โหเขาเรียกว่า เปรี้ยวกว่าที่คุ้นเคยนิดนึง
อะไรอะอ๋ออ๋อ
ไปคิดเอาเอง ไปคิดเอาเอง
เข้าใจกันเข้าใจ
ไปคิดเอาเอง
ปลาเป็นแล้วเนาะ
ยังไม่เป็นครับ
อ๋อยังไม่เทเหรอ
ยังไม่เท
พี่เชื่อผมดิเทแล้วเขาเทแล้ว
อ๋อเท
เดี๋ยวต้องสาธิตให้ดูหน่อย มันขอเลนกับขอไฟ เดี๋ยวอันนี้จะให้เลนมันก่อน
ให้เลน
ครับ
เฮ้ยจะจะ
มือเข้าหน้านี่ฮากว่า
แป้งแป้งหมดแล้ว
อ่ะ
ผมก็ได้ขอคนคนอื่นทำไมอ่ะ
แน่
สามสองไป
หวดเข้าหน้าเน้นๆไอ้เหี้ยองศาไม่ได้วะ
เอาเลยเอาเลยครับ
องศาไม่ได้
เอาเลย
เอาเอายังเอายัง เพิ่มเงินเดือนเพิ่มเงินเดือน ชื่อดัตชื่อดัต
ก็เดี๋ยวตัดจากคุณมาให้
แบบไม่ต้องเพิ่มแม่
<laughs> ยังไม่หมดลินลินให้เขาหน่อย
ลิ้น ลักษณะน่าจะคอแห้ง โอ้ยเฮียถือยังลำบากอ่ะ
ละเลยละจับขวดมาละ
อ้าวอ้าวพูดเองนะเดฟ
อ้าวเอาพูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ อ่า ไอ้เหี้ยถือยังลำบากอ่ะ เฮ้ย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 
ไม่ไหวไม่ไหวเปรี้ยว
เอ้ยเขาบอกว่าเขาขอสาธิตไม่ต้องปาเขาเขาจะสูบเอาพร้อมครับ
สามสองหนึ่ง
ไม่ต้องไหว้มันไม่ต้องไหว้มัน เออ
เขาบอกว่าอยากเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต้องลินให้สักหนึ่งจอก
อ่า
จอกใหญ่ๆหน่อยจอกใหญ่ๆจอกใหญ่ๆ
คารวะคารวะไปเออ
โอ้กินเป็นน้ำเลยเว้ย
แป๊บนะ มึงกินทุกวันเหรอ
ไม่ไหวพี่
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังยังเหลืออยู่อ่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้
ครับผม ประมาณนี้
ก็แพ้
ราบคาบ
ฝั่งโรงงานรับคาบ
ครับผมบอกแล้วอย่าไปท้า
เพราะทรงนี้นักบอลมหาลัยทุกคน
ดูดูแล้วดูเราดิ
สภาพ
นักกีฬายาเสพติดทุกคนอ่ะ
สภาพ
ก็รู้ผลกันไปนะครับสำหรับรายการเกาะบอสเที่ยว อี พี นี้นะครับก็ challenge ไปสรุปว่าฝั่งบอสแพ้ นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับว่าพวกเราจะมาทำ challenge อะไรกันก็ฝากติดตามด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมสนับสนุนช่วยกันแชร์ออกไป
พบกันใหม่กัน episode หน้าสวัสดีครับ